สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู ต้มแซ่บตีนวัว เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือตีนวัวนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารังสรรค์เมนู ต้มแซ่บตีนวัว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมก็จะเอาตีนวัวเนี่ยไปต้มก่อนนะครับ ก็คงใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนิดนึง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะครับ เมื่อเราต้มตีนวัวจนเปื่อยนุ่มนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะตั้งน้ำนะครับ แล้วก็ต้มตีนวัวไปก่อนนะครับ ก็เอาน้ำใส่หม้อนะครับ เปิดไฟ แล้วก็ใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปสักประมาณ1ช้อนชา แล้วผมก็จะนำตีนวัวนะครับ ใส่ลงไปประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยต้มไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ก็คือตีนวัวนะครับ เมื่อเราตุ๋นมาเป็นเวลา 4 ชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะจิ้มดูนะครับว่า เปื่อยได้ที่หรือยัง เปื่อยได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพักไว้ก่อนนะครับ ให้เย็น เดี๋ยวเราค่อยจะตักขึ้น และนำไปหั่นเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นพอดีคำ แล้วค่อยจะนำไปต้ม ทำเป็นต้มแซ่บนะครับ ติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่น ตีนวัวนะครับที่เราไปต้มจนเปื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแล่ เนื้อ นี่นะครับก็จะทำการแล่ เนื้อเอ็นนะครับ เปื่อยๆเลยนะครับ แล่ก็เป็นชิ้น ให้เป็นชิ้นพอดีคำเลยนะครับ จะทำการเลาะ เนื้อเลาะเอ็นนะครับ เอ็นจะเยอะมาก นี่นะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเลย หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรา ขอตัวแล่ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง เมื่อแล่เสร็จแล้วนะครับว่า หน้าตาของ ตีนวัว จะเป็นยังไง น่ารับประทานขนาดไหนนะครับ ตามกันต่อนะครับนี่ก็จะเป็น เอ็น เนื้อที่ติดกับตีนวัวนะครับที่เรา เลาะออกมาแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปดู วัตถุดิบในการทำ ทั้งหมดกันเลยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ ต้มแซ่บ ตีนวัว วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย ตีนวัว หั่นชิ้น ขึ้นฉ่าย ผักชี ผงปรุงรส เกลือ ซีอิ๊วขาว มะเขือเทศ มันฝรั่ง หอมหัวใหญ่ ใบมะกรูด รากผักชี พริกจินดาแดง มะขามเปียก ข่า ตะไคร้ หอมแดง เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำใส่หม้อตั้งเตานะครับตอนนี้น้ำเราเริ่มจะร้อนแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำตะไคร้นะครับใส่ลงไป แล้วก็ข่า มะขามเปียก รากผักชี หอมหัวใหญ่ ใบมะกรูด แล้วก็ หอมแดง แล้วก็ มันฝรั่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยเกลือ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็มะเขือเทศนะครับ ใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วย เนื้อของ ตีนวัวนะครับ ที่เราแกะออกมาแล้ว เมื่อใส่ทั้งหมดลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ทำการ คน ส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อย ตั้งต้มไปเรื่อยๆนะครับ ก็ใช้เวลา สักประมาณ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ทำการช้อนฟองนะครับ ช้อนฟองออกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่ง ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งต้มมาจน ได้เวลาแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดดู เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะใส่พริกนะครับ ใส่พริกจินดาแดงลงไป แล้วก็ตามด้วย ใบขึ้นช่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะปิดไฟเลย ตอนนี้ ต้มแซ่บ ตีนวัว เราก็ เสร็จได้ที่แล้วนะครับ หน้าตาน่ารับประทานมาก เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับ ว่าหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหน ติดตามกันต่อนะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของ ต้มแซ่บตีนวัว เมื่อเราตักใส่ชามเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ